รู้หรือไม่ว่า วันนี้ในอดีตมีเรือลำหนึ่งที่ผู้คนทั้งโลกต่างเชื่อว่า มันคือปาฏิหาริย์แห่งศตวรรษ มันถูกขนานนามว่า The Ship of Dreams หรือเรือในฝัน และถูกเชื่อมั่นว่าไม่มีวันจม ย้อนกลับไปวันที่ สิบ เมษายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เรือโดยสาร อาร์ เอ็ม เอส Titanic ได้ออกเดินทางจากเมืองเซาท์แฮมป์ตัน ประเทศอังกฤษ มุ่งหน้าสู่มหานครนิวยอร์ก บนเรือมีทั้งเศรษฐีผู้มั่งคั่ง นักการเมือง คนธรรมดา และผู้อพยพที่หวังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในอเมริกา ทุกคนต่างตื่นตาตื่นใจต่อความหรูหรา ห้องพักระดับ First Class ที่เทียบได้กับพระราชวัง ห้องอาหารหรูหราที่เสิร์ฟไวน์และซิการ์ชั้นดี และดนตรีบรรเลงสดทุกคืน ไททานิกไม่ใช่แค่เรือโดยสาร แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าของมนุษย์ สร้างด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยจนคนทั้งโลกมั่นใจว่า ต่อให้เจอภัยพิบัติใด ๆ มันก็ไม่อาจจมลงได้ แต่เพียง สี่ วันหลังจากออกเดินทาง ในคืนที่ฟ้าปิดสนิท วันที่ สิบสี่ เมษายน ไททานิกได้พุ่งเข้าชนภูเขาน้ำแข็งขนาดยักษ์ น้ำทะเลทะลักเข้าสู่ห้องเก็บสัมภาระและเครื่องจักรด้วยแรงดันมหาศาล เสียงเหล็กแตกสะท้อนก้องไปทั่ว ความโกลาหลปกคลุมผู้โดยสาร ลูกเรือพยายามปล่อยเรือกู้ชีพ แต่กลับไม่เพียงพอสำหรับทุกคน คืนในฝันกลายเป็นฝันร้ายยิ่งกว่านรก ภายในเวลาไม่ถึงสามชั่วโมง เรือโดยสารที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก็จมหายไปในความมืดมิดของมหาสมุทร ผู้โดยสารกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ชีวิต จบลงในความหนาวเย็น ผู้รอดชีวิตเพียง เจ็ดร้อย คนเท่านั้น โศกนาฏกรรมไททานิกไม่เพียงสะเทือนใจมนุษยชาติ แต่ยังเปลี่ยนกฎการเดินเรือโลกไปตลอดกาล และตั้งแต่นั้นมา โลกก็ถามตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า ไททานิกอยู่ที่ไหนกันแน่ ติดตามเรื่องราวประวัติศาสตร์หนึ่งนาทีได้ใน One Minute History เสียงของอดีตที่ยังสะท้อนถึงวันนี้